สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเพิ่มยอดหัวใจใน TikTok กันนะคะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังอยากเพิ่มยอดในโซเชียลนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเป็นเว็บไซต์ เค เอ็ม Social เลยค่ะ และขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็เข้ามาใช้งานผ่านลิงก์กันได้เลย แล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะหน้าตาเว็บไซต์ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ไปที่ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลย และเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ไปที่สมัครใช้งานกันตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านกันได้เลยนะคะ และเพื่อนๆก็อย่าลืมคลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้วุ่นวายก็สามารถล็อกอินใน Google กันตรงนี้ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรานะคะได้ลองใช้เว็บไซต์นี้มาแล้วนะคะ ก็มีสมาชิกอยู่แล้วเนาะ เราก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้าแรก แล้วก็ไปลงชื่อเข้าใช้กันเลยค่ะ แล้วเมื่อเราสมัครเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมเงินเข้าระบบกันเลยนะคะ ขั้นต่ำก็ไม่เยอะนะคะ สะดวกปลอดภัยเติมและเครดิตก็จะเข้าอัตโนมัติเลย แล้วก็จะไปที่บริการเติมเงินกันเลยนะคะ แล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีให้เลือกถึง สาม ช่องทางเลย ช่องทางที่ หนึ่ง ก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ ช่องทางที่ สอง ก็จะเป็น True Money Wallet และช่องทางที่ สาม ก็จะเป็น Cryptocurrency ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถอ่านคำแนะนำกันจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการแล้วก็ไปที่เติมเงินกันได้เลย แล้วเมื่อเราเติมเงินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกบริการที่เราต้องการกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเพิ่มยอดหัวใจใน TikTok กันนะคะ เราก็จะคลิกที่ TikTok กันเลยเนาะ และที่สำคัญนะคะ Account ที่เราจะทำนะคะ ก็ต้องเป็น Account สาธารณะเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นยอดก็จะไม่ขึ้นนะคะ และในส่วนของหมวดหมู่นะคะ เขาก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกกันหลายหมวดหมู่เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะเลือกตามเรากันก็ได้นะคะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของบริการนะคะ เขาก็จะมีบริการให้เราเลือกหลากหลายบริการเลยเนาะ ต่อมานะคะในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้า TikTok นะคะ แล้วก็จะมาคัดลอกที่ลิงก์นี้กันเลย ส่วนจำนวนที่เราต้องการนะคะ เราก็จะใส่ไปจำนวน หนึ่งพัน แล้วกันนะคะ โดยเวลาเฉลี่ยของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ สิบเอ็ด ชั่วโมง ยี่สิบหก นาที จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ห้า บาทนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปสั่งซื้อกันเลยค่ะ แล้วเมื่อเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีแท็บสีเขียวนะคะ ขึ้นให้เราแบบนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเช็คกันได้เลยนะคะ ต่อมาเราก็จะไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ แล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรา และตรงนี้ก็จะเป็นแถบสถานะของเรานะคะ ระบบก็กำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ และทุกคำสั่งซื้อนะคะ เขาก็จะมีประวัติคำสั่งซื้อให้ดูชัดเจนเลย สามารถเช็คได้ตลอดเลยนะคะ ว่าทำถึงขั้นตอนไหนแล้ว ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าจะหายหรือว่าจะโดนโกงนะคะ และสิทธิพิเศษนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใช้บริการสะสมครบ ห้าร้อย บาทขึ้นไป คุณก็จะปลดล็อกซีรีส์จีนนะคะ ดูได้ทุกเรื่องเลย ฟรีไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ แค่ใช้บริการตามเงื่อนไขก็รับสิทธิ์ดูได้ไม่จำกัดเลย เอาใจใส่ดูซีรีส์กันสุดๆไปเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีระบบแนะนำเพื่อนมาให้เราด้วยนะคะ แล้วก็จะไปที่แนะนำเพื่อนกันเลยเนาะ และเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากใช้เว็บไซต์ที่ดีแบบนี้นะคะ ก็ไปที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็แชร์ลิงก์นี้ต่อให้เพื่อนๆได้เลย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจและคลิกเข้ามาที่ลิงก์ของเรานะคะเราก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลย แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำที่ หนึ่งร้อย บาทกันอีกด้วย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง ก็แค่แนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะคะ และทุกออเดอร์ของเพื่อนคุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มทันที ยิ่งแชร์ยิ่งได้คนแชร์เยอะคุณก็มีรายได้เพิ่มไปด้วยนะคะ และหากมีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาสงสัยหรือว่าต้องการให้ช่วยจัดการนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพราะมีทีมแอดมินนะคะ พร้อมดูแลตลอดเวลาเลย ติดต่อได้ง่ายตอบไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะเราก็จะไปที่ติดต่อแอดมินกันเลยเนาะ แล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็แจ้งปัญหาให้กับแอดมินกันได้เลยนะคะ และในส่วนของเลขออเดอร์นะคะ เราก็จะกลับไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะ เพื่อนๆก็มาคัดลอกเลขออเดอร์กันจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็นำเลขออเดอร์ที่คัดลอกไว้นะคะ มาใส่ในช่องนี้กันได้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของข้อความนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะระบุกันได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะแทรกเป็นรูปภาพนะคะ ก็ไปที่ Add Tag File กันตรงนี้ได้เลยเนาะ เสร็จแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ไปที่ส่งตัวกันได้เลยค่ะ และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการแจ้งปัญหาผ่านทางไลน์นะคะ ก็สามารถคลิกมาที่ไลน์กันตรงนี้ได้เลย และเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาให้กับแอดมินกันได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะกลับมาที่หน้า TikTok กันนะคะ ตอนนี้นะคะยอดหัวใจของเราก็มีอยู่แค่ สิบ หัวใจนะคะ เราก็จะขออนุญาตรีหน้านี้สักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่ายอดหัวใจของเราจะเพิ่มขึ้นบ้างหรือยังนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะยอดหัวใจของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น สองร้อยแปดสิบหก หัวใจแล้วนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะตัดภาพไปเจอกันอีกครั้งคือตอนที่ยอดหัวใจของเราขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดหัวใจของเราก็เพิ่มขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบเขาก็แถมมาให้เราเรื่อยๆด้วยเนาะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ เราก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้บริการเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันได้เลยนะคะ และในวันนี้นะคะ หากเราพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ